สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระบุรี ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมชวนร่วมทำริบบิ้น DIY ด้วยใจแห่งความภักดี วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ริบบิ้นสีดำ สอง เข็มกลัด สาม กรรไกร สี่ ปืนกาว ห้า เข็มกับด้าย หก ไม้บรรทัด แบบที่หนึ่ง โบไขว้ จะใช้ริบบิ้นความกว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นนำริบบิ้นไขว้เป็นรูปตัว เอ็กซ์ แล้วติดกาวตรงจุดตัดให้แน่น ติดเข็มกลัดด้านหลังเพื่อกัดบนเสื้อผ้าได้สะดวก แบบที่สอง โบสีดำ จะใช้ริบบิ้นสองเส้น เส้นที่หนึ่งความยาว สิบห้า เซนติเมตร เส้นที่สองความยาว สิบสาม เซนติเมตร ใช้เส้นที่หนึ่งจับปลายชนกัน แล้วใช้เข็มเย็บ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างริบบิ้น เสร็จแล้ว มัดปมตรงกลาง แล้วเย็บล็อกด้ายให้เรียบร้อย จากนั้นใช้เส้นที่สองมาผูกให้เป็นโบ จัดทรงให้ได้ความสวยงาม ตัดปลายริบบิ้นเฉียง เสร็จแล้วติดเข็มกลัดด้านหลังโดยใช้ปืนกาว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ริบบิ้นไว้อาลัยที่เรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมด้วยความเคารพและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง